เราพูดไม่ไหวนะว่าในชีวิตประจำวันมันมีอะไรกี่เรื่อง นับตั้งแต่เรื่องกินเรื่องถ่ายเรื่องอาบเรื่องล้างเรื่อง นอนเรื่องตื่นเรื่องยืนเรื่องเดินเรื่องอะไรเรื่อยขึ้นมา จนถึงว่า ทำการงาน ที่ออฟฟิศหรือที่บ้าน ซึ่งยุ่งยากลำบากซึ่งเต็มไปด้วยความรับผิดชอบ ซึ่งแวดล้อมไปด้วยสิ่งมายั่วยุอย่างนี้ นี่เรียกว่า ปัญหาในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสติ มากพอมีความรู้ ครบถ้วน ที่จะ ให้สติมันมีขึ้นมา สำหรับจะไม่ทำอะไรผิด แม้แต่นิดเดียว นับตั้งแต่ว่าตื่นขึ้นมาเข้าไปในห้องน้ำ ออกมาหรือจะไปห้องอาหารหรือว่าจะไปทำอะไรทุกๆกระเบียดนิ้วอย่าให้มัน เกิดความรู้สึกที่เป็นความทุกข์ขึ้นมาได้ อย่าให้เกิดความรู้สึก ที่ยินดียินร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ นั่นเรียกว่าเพียงพอ ทีนี้ก็หัดให้มันเคยปาก ว่า มันอย่างนั่นเองมันอย่างนั่นเอง ไว้ให้มากๆถ้ามันเคยปาก ถ้ามันมีอะไรคือถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้มันพลั้งปากออกไปว่ามันอย่างนี้เองมันอย่างนี้เอง บางคนพอมีอะไรเกิดขึ้น อุทานที่พลั้งปากออกมาเป็นเรื่องหยาบคายเป็นเรื่องเพศเป็นเรื่องอะไรไปไม่รู้จะพูดกันไปทำไม เรื่องบางคนอย่างดีที่สุดพอเกิดอะไรตึงตังขึ้นมามันก็พลั้งว่าพุทโธธัมโมสังโฆ อย่างนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องละเมออยู่มากกว่ามันละเมอละเมอไปตามธรรมเนียม พลั้งว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่ไปตามธรรมเนียมที่เขาสอนให้ แต่ถ้าว่าเกิดเรื่องอะไรพลุ่งพลั้งขึ้นมาพลั้งปากออกไปว่ามันอย่างนี้เอง นี่คือ เป็นผู้มีสติปัญญาลืมหูลืมตา มีความรู้เรื่องตถตาอยู่อย่างเต็มที่ คือไม่เสียสติเลยมันอย่างนี้เองมันอย่างนี้เอง จะใส่คำหยอดคำอะไรให้มันเข้ารูปเข้าเรื่องก็ได้มันอย่างนี้เองนะโว้ยอย่างนี้ จะไปเสียใจกับมันเลยอย่าไปดีใจกับมันเลย อย่าไปรักมันเลยอย่าไปเกลียดมันเลย ถ้าเป็นคนหยาบคายสักหน่อยจะพูดว่าช่างหัวแม่มันอย่างนี้ก็ยังได้ ยังดีกว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเสียเลย มันขอให้เอาไปใช้ ตามวิธีที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆจะป้องกันได้จริงๆสำเร็จประโยชน์ได้จริงๆด้วยดีเลย การที่จะรู้สึกออกมาว่ามันอย่างนี้เองโว้ย หรือจะรู้สึกว่าช่างหัวแม่มันอย่างนี้ก็มันก็มาจาก การเห็นแจ้งอันเดียวกันคือว่ามันเป็นอย่างนั้นเลย อย่าไปมัวคิดให้มันเป็นเรื่อง ผิดไปจากธรรมชาติแล้วก็จะมีความทุกข์ เพราะความยินดียินร้าย นี่เรื่องปฏิบัติเกี่ยวกับตถตา คือให้เราเป็นผู้มีความรู้เรื่องตถตาสมบูรณ์ แล้วก็มีสติที่จะใช้เรื่องนี้ให้ทันแก่เวลา ก็เป็นอันว่าจะมีเครื่องคุ้มครองไม่ให้ต้องเป็นทุกข์หรือหมุนหมอง หรือเครียดหรือหงุดหงิด ก็จะมีจิตใจที่สว่างไสวเป็นอิสระ แคล่วคล่องว่องไว ในการทำการทำงานแล้วก็สงบเย็นเป็นสุขอยู่ ในการงานนั่นเอง ทั้งนี้เพราะอำนาจของธรรมะอันสูงสุด คือสิ่งที่เรียกว่าตถตา หลักธรรมะสูงสุดก็สอนให้เห็นเรื่อง ที่ไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่น ถ้าเห็นตถตาว่ามันเป็นอย่างนี้เองตามธรรมชาติแล้วมันไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่น นั่นคือหัวใจของพระธรรม เมื่อเราพูดกันถึงเรื่องสุญญตาเรื่องอนัตตาอย่างมากมาย พวกฝ่ายมหายานนู่นเขาพูดถึงเรื่องตถตามากมาย เขาไปยึดคำว่าตถตา มากกว่าพวกพวกเราฝ่ายนี้จึงยึดถือคำว่าสุญญตาหรืออนัตตา อยู่มาก แต่ที่แท้มันเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วมันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยกัน ไอ้คนมันไม่เคยสนใจคำว่าตถตาที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ก็เลยหาว่าเป็นของมีในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ไม่มีในฝ่ายเถรวาท พออาตมาเอาเรื่องนี้มาพูด เขาก็จัดให้อาตมาเป็นผู้ถือศาสนาอย่างมหายานไปเสียเลย เรื่องมันก็ ทำความ ยุ่งยากขึ้นมาบ้าง ถ้าเราอย่ามาถือมหายานอย่ามาถือเถรวาทมันก็จะดีกว่าคือถือความจริงกันก็แล้วกัน ว่าถ้าตลอดเวลาตลอดเวลาเรามองเห็นตถตา แล้วมันก็หมดปัญหา ทั้งหลับและตื่น มองเห็นตถตา คือความเป็นเช่นนี้เอง ของสังขารทั้งหลาย ก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น และความเป็นเช่นนี้เอง ของอสังขตธรรมทั้งหลาย เราก็จะได้เคารพบูชา หลักเกณฑ์ของอสังขตธรรมที่มันเป็นสัจจะ อันแน่นอน มันก็เป็นผลดีเหมือนกัน ตถตาจึงเป็น สิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อย่าได้เห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็มองข้ามกันไปเสีย เช่นพอได้ฟังคำว่า มันเป็นเช่นนี้เอง ก็ไม่เห็นว่าเป็นเรื่อง สำคัญอะไรไม่เห็นว่ามีความหมายอะไร เป็นเรื่องพูดเล่นๆเพราะมันไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจก็จะพบว่านี่คือเรื่องสำคัญที่สุดอย่าไปทำเล่นๆกับคำว่ามันเป็นเช่นนี้เอง เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่จะป้องกันการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์ ในทุกๆกรณี ขอนำมาแสดงแก่ท่านทั้งหลายในการบรรยายครั้งที่หกนี้ ในฐานะเป็นสิ่งที่ไม่ควรลืมไม่ควรมองข้ามไป การบรรยายในวันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายจะได้สวดบทพระธรรม ในรูปคณะ สาธยาย ส่งเสริมให้เกิดกำลังใจ ในการปฏิบัติธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไป